อาจารย์ได้ไปร่วมงาน BUcrativeFestival ไหมคะ
ก็ไปไปผ่านไปบ้างอะครับไปไปร่วมงานนิดหน่อยครับ
ค่ะ แล้วประทับใจอะไรในงานเป็นพิเศษไหมคะ
ก็จะเป็นเรื่องของแบบการ จัดจัดแบบจัด จัดบรรยากาศอะไรครับการจัดทำบรรยากาศให้มันดูแบบเออ น่าสนใจแล้วก็ดูมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีการออกร้านออกอะไรเงี้ยครับมันก็เลยดูแบบดึงดูดใจคนได้พอสมควรนะครับ
แล้วอยากให้ปรับปรุงเพิ่มเติมหรือว่าแก้ไขอะไรในงานครั้งต่อไปไหมคะ
ก็น่าจะมีการแบบโปรโมทเยอะๆนะในความคิดของผมนะครับน่าจะโปรโมทน่าจะประชาสัมพันธ์ให้มากๆเพราะว่า หลายคนก็ยังไม่ได้แบบรับทราบข้อมูลตรงนี้มากนักอะไรเงี้ยครับ
แล้วธีมหรือว่าเป็นรูปแบบการจัดงานครั้งต่อไปอาจารย์อยากให้เป็นไปในทิศทางไหนคะ
ธีมเหรอ ก็ อาจจะดูแบบเรื่องที่มันแบบเป็นเป็นที่น่าสนใจในกระแสของปีนั้นๆนะครับและอาจจะเอาเรื่องนั้นมาเป็นเป็นแบบเป็นธีมในการจัดงานก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้บอกไปเลยว่าธีมไหนธีมไหนบางทีมันยังนึกไม่ออกต้องดูเป็นปีๆไปมากกว่า
แล้ว เห็นงานนี้ออกสื่อไหนบ้างคะอาจารย์ ผ่านช่องทางไหนบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกโซเชียลมีเดียนะเออโซเชียลมีเดียเห็นเยอะอยู่นะครับ คนที่แบบไปร่วมงานก็ถ่ายรูปแชร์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 กัน ตรงนี้จะเห็นเยอะที่สุด
ค่ะ แล้วถ้าให้งานนี้เต็มสิบคะแนนอาจารย์ให้เท่าไหร่คะเพราะอะไร
ก็ ให้คะแนนบรรยากาศแล้วกันผมว่าบรรยากาศดีอะครับให้สักเจ็ดคะแนนก็เพราะบรรยากาศมันมันดีมันเออน่าสนใจอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ